นี่ค่ะ นี่ วันนี้ปูมา แนะนำตัวนี้ เป็น Miracle Crystal Mask จริงๆแล้วตัวนี้ปูทำขายไปแล้วนะคะล็อตหนึ่งประมาณ 1,000-2,000 กล่องละ อันนี้เป็นกล่องใหม่ คือเดี๋ยวเผื่อลูกค้าจะงงว่าเฮ้ยพี่ปูสั่งคริสตัลมาสก์ในรูปร่างหน้าตาแบบนี้ไปจะงงอันนี้คือตัวเดิม แต่ว่าสิ่งที่ปูเปลี่ยนก็คือกล่อง แล้วก็ปูเพิ่มปริมาณด้วยนะ จาก 15 กรัมเป็น 18 กรัม โดยที่เราไม่เพิ่มราคาขายราคาเดิม เป็นหน้าตาเดิม กระปุกข้างในแกะมาแล้วเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นของปูเองนะ ใช้มาตัวเนี้ยกระปุกที่ 5 ละ รวบรัดตัดตอนเข้าเรื่องเลย มันดียังไง ดีกว่าตัวอื่นยังไง ตัวเนี้ย มันไม่ใช่แค่ว่าพอกตอนกลางคืนแล้วตื่นมาหน้าขาว แค่นั้นไม่เหมือนแบรนด์อื่น สิ่งที่มันดีกว่าก็คือ ลูกค้าที่แบบว่าผิวติดสาร ผิวแพ้ง่าย คนท้อง คนให้นมบุตรใช้ได้ วันนี้มีรีวิวมา1รีวิวด้วย ลูกค้าแจ้งมาว่าเนี่ยเป็นสิวหัวหนองเต็มหน้าเลย พอกเนี้ย2คืนอะตอนนี้สิวหลุดไปแบบเยอะมาก เดี๋ยวจะเอารูปมาฝากให้นะ แล้วก็ เนื้อครีม มันดีตรงที่ ทาไปเนี่ยมันซึมเข้าไปในผิวเลย ผมผู้หญิงเนี่ยเวลานอนนะผมก็ชอบมาติดตามหน้าตามอะไรเงี้ยเนาะ มันก็จะเหนอะหน้าเนี่ย เราจะไม่มีความรู้สึกตรงนั้นเลย เพราะว่าทาไปอะนวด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 เนี่ยประมาณ 5-10 นาทีมันจะซึมเข้าไปสู่ผิวตอนเช้าตื่นมาหน้าไบรท์มาก คุณรับรองว่าต้องติดใจแน่นอนเลยตัวเนี้ย อ่ะงั้นนี่ค่ะวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะ ลองใช้ลองซื้อไปใช้ดูใครยังไม่ได้ใช้คุณรับรองว่าคุณต้องกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย